นี่เอานี่นี่นี่ถึงจะกว้าง
แบ่งแบ่งกันไม่งั้นมันไม่กินอันนั้นไปยืนนู่นไป มามามากินไป
ๆนี่ผู้กองเดี๋ยวแม่เอาใส่นี่ด้วยกัน
ได้ครับ
อันนี้นี่
มามานี่มามากินตรงนี้
เออให้ให้มันหลาย ๆที่
เออให้มันได้หลายที่มันจะได้
มามาข้าวมา
มาลูกมา มามากินข้าวแล้ว
เออไอ้นี่มากิน
นี่นี่กินนี้เออ นี่มีสามจุดมันจะได้
เออ มันไม่แย่งกัน
มันจะได้ไม่แย่งกันเอามาแล้วตัวเล็ก
ไปไปกิน
นี่ไปกินแล้วทีนี้
ที่ไอ้ตัวเล็กนี่ก็มากิน
กินลูกกินไป
กินไปกินไป
นี่น้ำเหรอ
น้ำครับน้ำกินมีก๊อก
จะเลี้ยงวัวไงคะ ก็เลยมาฝากตำรวจโคกชัยไว้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยจับอย่างนั้น
ให้ตำรวจเป็นคนเลี้ยงค่ะ
แล้วตำรวจเลี้ยงดีไหมครับตำรวจ
เลี้ยงเลี้ยงดีค่ะเลี้ยงดีค่ะ
เลี้ยงปลอดภัยนะวัวปลอดภัยหมดนะ
ปลอดภัยค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านสารวัตรโคกชัย
วัวอยู่ใกล้เดิมครับ
อ้าวเลี้ยงตัวนี้ด้วยเปล่า
ที่ให้เราอ่ะ เอาวัวมาลงที่นี่แล้วมาเลี้ยงค่ะ
แล้วตัวนี้มาฝากด้วยเปล่าเมื่อกี้ได้ฝากไหมเนี่ย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณตำรวจโคกชัยด้วยนะคะ
ไอ้หนู ไอ้หนูน่ารักดีเลยเนี่ย
ที่ดูแลวัวเราเป็นอย่างดีค่ะ
มาฝากฝากฝากกี่เจ้าครับเนี่ย ฝากให้ตำรวจ
สามค่ะ
ฝากสามเจ้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตัวนี้ได้ฝากไหมอ่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ของของดาบหนิงค่ะ
อ๋ออันนี้ตำรวจก็ช่วยให้อาหารให้อะไรอยู่นะ
ใช่ค่ะท่านรองคะ
ไอ้อะไรอะไรเขาเรียกอะไรนะแบบมาตำรวจอะไรนะ
ค่ะ
แต่ก็เราเราแจ้งที่อยู่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอ่าอันตรายกับกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ใช่ค่ะ ค่ะก็
แต่รู้แต่ว่าตำรวจทุกคนปลอดภัย แล้วก็
ค่ะ
อ่านอกจากได้ภารกิจหน้าหน้าที่โดยปกติแล้ว ก็ได้ช่วยดูแลทรัพย์สินให้กับประชาชนด้วยเนาะก็คือวัวหลายตัวเลยนะสามเจ้าสี่เจ้า
ค่ะ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
นู่นอยู่ข้างหลังนู่นก็ยังมีอยู่นะคะ
ครับผม
กระจายค่ะ ค่ะ
โอเค
อันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณตำรวจโคกชัย เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้ความกรุณา
อย่าร้องไห้นะ
ให้เราสามารถเอาวัวมาเลี้ยงที่นี่ได้ และดูแลให้เราเป็นอย่างดี
แล้ววันนี้จะเอากลับไปเลี้ยงเองหรือยัง หรือว่ารออีกก่อน
ไม่ค่ะยังค่ะ
แค่มาแอบเยี่ยมวัวเฉยๆว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็จะฝากต่อเนาะ
ใช่ค่ะ ฝากต่อค่ะ
อ่าโอเคฝากต่อ
จนกว่าจบภารกิจว่าเขาจะพูดว่าให้เราเข้าพื้นที่ได้ เราถึงจะเอาวัวเรากลับคืนค่ะ
ครับ
ตามนั้นค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ